นอนหลับใน เก้าสิบ นาทีแรกลึกที่สุด หลับลึกและสบายที่สุดใช้เวลากี่นาที คำตอบอาจซ่อนอยู่ใน เก้าสิบ นาทีแรกของการนอนนั่นเอง ในช่วงนี้ร่างกายเข้าสู่ระยะที่เรียกว่า non-REM sleep ระดับ สาม ซึ่งมีการเคลื่อนไหวน้อยทำให้สมองและร่างกายได้พักฟื้นอย่างเต็มที่ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าการนอนช่วงนี้สำคัญมาก เพราะฮอร์โมนการเจริญเติบโตหรือ growth hormone จะหลั่งออกมามากที่สุดในช่วงนี้ ฮอร์โมนตัวนี้มีบทบาทสำคัญในการซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอ และส่งเสริมการเจริญเติบโต การศึกษาจากมหาวิทยาลัยชื่อดัง แสดงให้เห็นว่าการนอนหลับไม่เพียงพอช่วงนี้ สามารถส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกันและอารมณ์ได้ เมื่อเรานอนหลับลึก ร่างกายเหมือนได้ปิดปรับปรุงซอฟต์แวร์เพื่อฟื้นฟูตัวเองให้พร้อมกับวันใหม่ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมการเข้านอนตรงเวลาถึงมีความสำคัญมาก ถ้าอยากรู้วิธีการปรับปรุงการนอนที่มากขึ้น กดติดตามเพื่อรับฟังเนื้อหาเกี่ยวกับการนอนได้ทุกวันนะครับ